สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ผมโก้แล้วก็ แปมนะครับ แปมนะครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนอยู่ที่ช่อง Ka Koh นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งกดเข้ามาดูคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกยังไงก็ฝากกดติดตามผมไว้ด้วยครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนอยู่บนรถเรากำลังจะไปรับน้องแมวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว คนที่เลี้ยงแมวแรกๆเขาบอกว่าก็จะมีแมวหนึ่งตัว แล้วก็จะงอกออกมาเป็นตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ซึ่งแต่ก่อนผมก็มีแค่ยูโร1ตัวนะครับ ต่อมาก็เริ่มมีเพนนีมาเพิ่มตัวที่ 2 แล้วก็วันนี้ก็กำลังจะไปรับน้องแมวตัวที่3นะครับเขาบอกคนเลี้ยงแมวก็จะเริ่มเป็นโรคแมวงอกเนาะสำหรับแมวที่ผมจะไปรับวันนี้ไม่ใช่แมวเปอร์เซียเหมือนกับยูโรและเพนนีนะครับผมแต่จะเป็นแมวพันธุ์อะไรก็ฝากเพื่อนๆคอยตามดูกันด้วย
ถึงแล้วนะครับทุกคนนี่ มีอยู่ทั้งหมด4ตัว น้องกลัวเรา อันนี้2แล้วก็ นี่อีก2นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหน ไปอยู่ด้วยกันไหมคะ อยู่ด้วยกันไหมลูก ตัวนี้ตัวนี้ ไปอยู่ด้วยกันหรือเปล่า ไหนขอเล่นอ่ะเล่นด้วยเล่นด้วยไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไหนตัวไหนเล่นตัวไหนเล่น เอาไหมเอาไหมลูก เอาไหมคะ ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้น่ารักอ่ะหน้าบวมเชียว อีกตัวหนึ่ง หนูกลัวเหรอลูกไม่ต้องกลัว คุณหนูอยู่กับพี่ไหม มาไปอยู่ด้วยกันแล้ว
หนูหน้ากลมมากเลยลูก
อันนี้คือแมว บริติช ชอร์ทแฮร์ นะครับผม สีก็คือสีบลู ไหนใครจะไปอยู่ด้วยกัน ใครจะไปอยู่ด้วยกัน ตัวหนูเหรอครับ อันนี้คือตัวเมียทั้งคู่นะครับ ตัวนี้เล่นละตัวนี้ดูถ้าจะสว่างสีน่าจะออกแบบ light มากกว่า ตัวนี้ แต่ตัวนี้หัวจะกลมโต หัวจะกลมโตกว่า แต่ตัวนี้จะเริ่มเล่นแล้ว เริ่มเล่นแล้ว หรือว่าเราจะไปอยู่ด้วยกัน หรือว่าเราจะไปอยู่ด้วยกัน ไปไหม หรือว่าเราจะไปอยู่ด้วยกัน หนูมาเล่นด้วยหน่อย ที่จริงอยากได้ตัวนี้นะครับ <laughs> มาเล่นกันก่อน มาเล่นกันก่อน อุ้ย อ๋อ ตัวนี้ดูแบบคึกเนาะ ดูดิ หรือว่าจะเป็นตัวนี้วะ
ก็ชวนตัวนั้นเล่นดิ
ซนจังเลยอ่ะหนูเล่นกับพี่หน่อย แต่อีกสองตัวนี่ไม่เลย ตัวนี้คือตัวผู้ ตัวนั้นคือตัวเมียอีกตัวลูกโม แต่สองตัวนี้นี่แบบ <laughs> อ้าวกระโดดได้ไหม กระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมา กระโดดเลย เออ เออ เอามา ไงเล่นแล้วเล่นแล้ว เอาไปให้น้องตบอ่ะ เป็นไง มาแล้ว <laughs> มันคงหมั่นเขี้ยวมันแบบ
มันรำคาญ
เออ นั่นไงนั่นไง นี่เนี่ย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 
จงเล่นกับพี่ซะลูกเล่นกับพี่หน่อยนะได้พาไปครับ
<laughs> เอามาให้หนูอยู่นี้
หนูอยากได้ไหมคะ
เอาไง เอาไงอ่ะ เอาตัวนั้นแล้วเนาะ สรุปเป็นน้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปตั้งชื่อแล้วกัน ว้าว นี่ไงนี่ไงเล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว มาโชว์สเต็ปลิงให้ดูหน่อยดิ ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> อีก เอ้ยอะ เอ้ยอะ <laughs> ฟุบฟุบฟุบขอแย่หน่อย ขอแย่หน่อย หนูชื่ออะไรอ่ะ หนูจะชื่ออะไรคะ ขอแย่หน่อย ปุ๊บ ตึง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  ตึง <laughs> ตัวนี้นะคะ เราจะไปอยู่ด้วยกันนะคะ ร้องใหญ่เลย ไปอยู่ด้วยกันครับ ไปอยู่ด้วยกัน รับน้องมาแล้วนะครับนี่ ไปอยู่กับพี่ยูโรกับพี่เพนนีนะครับ ไปอยู่กับพี่ยูโรนะครับ ร้องใหญ่เลยครับ อ๋อ ไม่ร้องครับ ออกมาเปล่า ออกมาเปล่าเรา จะออกมาแล้วเหรอ ออกมาข้างนอกเหรอครับ ออกมาข้างนอกเหรอครับ ออกมาอยู่ด้วยกันเหรอครับ
<laughs> หืมจะไปไหนเอ่ย จะพาหนูไปไหนเอ่ย ไม่เอาไม่เอาลูก ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันนะครับ หนูจะชื่ออะไรครับ หนูจะชื่ออะไร ฮะ ชื่ออะไร น้องชื่ออะไรครับ โอเคครับ ได้น้องมาแล้วนี่ <laughs> เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างความรู้สึก
น่ารักมาก
<laughs> น่ารักเนาะ
หน้ากลม
โอเคโอเค ไม่มุดไม่มุด มุดแล้ว ทุกคนน้องมุดแล้ว กลัวเหรอครับ น้องใหญ่เลย ร้องใหญ่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับครับ ครับ ไปอยู่ด้วยกัน หลับปุ๋ยเลย <laughs> หยุดร้องแล้วนะครับ มาสักครู่สักพักหนึ่ง ยังไงเดี๋ยวผมจะพาน้องไปหาหมอก่อน ก็คือเหมือนเช็คร่างกายก่อนเอากลับเข้าบ้าน นะครับ แล้วก็เช็คพวก ไรหู พวกเชื้อราหรือแบบเบื้องต้น เดี๋ยวเราก็จะให้หมอเช็คให้นะครับ แต่ว่าในร้านหมอเนี่ยน่าจะถ่ายวิดีโอมาไม่ได้เนาะ <laughs> น่าจะหมดแรง น่าจะเหนื่อย เหนื่อยไหมคะ พาน้องไปพบคุณหมอมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ ขอดูหน้าน้องหน่อย <laughs> นิ่งเลย สงสัยจะเหนื่อยนะครับครับ แล้วก็คุณหมอแนะนำให้เราแยกห้องก่อนนะครับ หมอก็ไม่ได้แบบเอาไปรวมกับยูโรกับเพนนีเนาะ ก็มีการแยกห้องประมาณ 1-2 สัปดาห์ นะครับ เดี๋ยวไปเจอน้องที่บ้านเลย ไปลงไปกันเรา ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ มาแล้ว นี่ ยูโรนอนอยู่ เพนนีอยู่ยูโร ยูโร ยูโร
เอาไปนี่หน่อยนะ
ยูโร ยูโรไม่สนใจเลยเหรอ
อย่าทำน้องนะลูก
ไม่ทำหรอกยูโรใจดี
ยังไม่ให้ไม่เจอ
ไป เพนนี่
นี่ทักทายน้องก่อนไหมคะ โอ้ยตกใจ
เพนนี่ตกใจ
ตัวอะไรอ่ะ
เพนนี่ตกใจ
กิโลเดินมาแล้วบอกให้รู้บ้างนี่มันถิ่นใคร กี่เดือน
ไปหาพี่เพนนีหน่อยแล้ว เดี๋ยวเรากลัวเพนนีกลัวเปล่า กลัวไหมเพนนี
ไหมมีเพื่อนมีพี่อยู่ที่บ้านด้วยไงคะ
ไม่เหงาหรอก ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นไปอยู่บนบ้านกันก่อน แยกกันก่อน แยกกันก่อน อ้าวยูโรกลัวเว้ย ยูโร
กลัวเด็ก
ยูโรอย่ากลัวน้องไม่ได้นะลูก จะกลัวน้องไม่ได้นะลูก ดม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  เดี๋ยวพาน้องขึ้นไปอยู่บนบ้าน โอเคไป เดี๋ยวเคลียร์ห้องให้น้องก่อนนะครับ เราต้องทำการแยกน้องออกจากเพนนีแล้วก็ยูโรก่อนนะครับสักประมาณ1อาทิตย์เนาะก็จะให้น้องอยู่ในกรงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ผมจะเข้าไปคุยกับน้องก่อน โอ้ยหนูซึมเลยเหรอคะ นี่ในนี้ก็จะมี อาหารนะครับอาหารนี่ที่พี่เขาแถมมาให้ด้วยจากฟาร์มนะครับก็จะเป็นของ Royal Canin กับ Canigan แล้วก็มีกระบะทรายเป็นทรายเต้าหู้นะครับเป็นทรายที่ทางฟาร์มเขาแถมมาให้ด้วยเช่นกันน้องจะยังคงได้ชินทรายแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็เจ้าตัวเล็กของเรา <laughs> อ๋อหนูกลัวเหรอคะไม่กลัวลูกมันเป็นกล้องวิดีโอหนูปวดฉี่เหรอคะ หนูปวดฉี่เข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ไม่กลัวละไม่กลัว โอเค ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาตั้งชื่อน้องแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราต้องเรียกชื่อน้องน้องจะได้ชินนะครับผม ก็ ชื่อที่เราจะตั้งให้เนี่ยจะต้องเป็นสกุลเงิน ซึ่งจะได้เหมือนกับยูโรแล้วก็เพนนีนะครับยูโรกับเพนนีเนี่ยเป็นสกุลเงินทั้งคู่น้องก็จะต้องเป็นสกุลเงินเหมือนกันนะครับมาทีนี้ชื่อที่ผมคิดไว้ในใจเนี่ยหนึ่งนี่คือลิงกิตนะครับ ลิงกิตลิงกิตเพราะฉะนั้นแต่พอพูดคำว่าลิงกิตเนี่ยมันจะเหมือนผู้ชายเกินไปนะเพราะน้องเป็นผู้หญิงเป็นเพศเมียนะครับ ก็ชื่อที่สองก็จะเป็น เบลี เบลีนี่เป็นสกุลเงินนะครับแต่เป็นสกุลเงินในการ์ตูนวันพีซนะ เบลีเบลีไหมคะ กับอันที่สามนะครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับน้องที่สุดก็คือดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นสกุลเงินที่ค่อนข้างที่จะแบบทั่วโลกนะครับ ยอมรับ ใช่ไหมคะหนูชื่อดอลลาร์ไหมคะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าน้องน่าจะชื่อดอลลาร์ นะครับก็เลยจะตั้งชื่อน้องว่า น้องดอลล่าร์นะครับดอลล่าร์ ดอลล่าร์ขา ไม่ตื่นเต้นลูก ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นหนูออกกล้องแล้วหนูตื่นเต้นเหรอคะ แล้วหนูตื่นเต้นแบบนี้ไม่ได้นะคะ แล้วหนูต้องออกกล้องอีกนานนะคะ <laughs> น้องชื่อดอลล่านะครับก็ตั้งชื่อเป็นชื่อดอลล่าเพราะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยน้อง มีแม่ชื่อกัมเบล่านะครับดอลล่าลูกกัมเบล่านะครับแล้วก็พ่อชื่ออะไรแฮมเบอร์พ่อหนูชื่อแฮมเบอร์นะครับแม่หนูชื่อกัมเบล่าแล้วหนูก็ชื่อดอลล่านะครับหนูดมกล้องนะครับ ดมกล้องดมกล้องดมกล้อง นะ ก็สักอาทิตย์หนึ่งหนูต้องอยู่ในนี้ก่อนนะครับ เนี่ยได้ยินเสียงแมวไหมครับ นะ เสียงยูโร ตกใจเสียงยูโรหรือเปล่า เนี่ยยูโรมันอยู่นอกห้อง ยูโรอยู่นอกห้องนะครับ น้องน่าจะกลัว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปรับน้อง ดอลล่าเนาะดอลล่า ดอลล่าขาถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอีสานก็คืออีล่านะครับ <laughs> ไม่ได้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 เราต้องตั้งชื่อแบบ ไฮโซหน่อยจะมาชื่ออีล่าไม่ได้ต้องชื่อดอลล่านะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปรับน้องดอลล่านะครับผมก็มาคอยดูแล้วกันว่าความเติบโตนะครับ วิวัฒนาการของดอลล่าจากเด็กๆแบบนี้จะกลายไปเป็นแบบไหนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนะครับ Ka Koh ด้วยนะก็จะมีตอนนี้เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมานอกจากยูโรเพนนีแล้วก็มีดอลล่าเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว <laughs> หนูกินข้าวยัง กินข้าวยังเดี๋ยวเอาอาหารเปียกมาให้กิน ดอลล่าชื่อดอลล่านะคะจำชื่อตัวเองไว้ด้วยค่ะดอลล่า ดอลล่าดอลล่าอีกสักพักเรียกไม่หันก็จะเป็นอีล่า <laughs> โอเคไปแล้วครับผมนะ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไม่กวนหนูละไม่กวนหนูละครับ นะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องแล้ว bye bye กล้องนะครับ bye bye กล้องจะเข้าหาหนูแล้วกล้องจะเข้าหาหนูแล้ว เนี่ย